ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา บ้าน แม่น้องพิมพ์นะคะมาตามแนวทางว่าแม่น้องพิมพ์จะมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวไหนไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
สวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะแม่น้อง
สวัสดีค่
แม่น้องพิมพ์ครับ
พิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
เอาวังหนึ่งนี่หลังจากที่คุยกับพ่อน้องพิมพ์ไปแล้วเนาะได้แนวทางจากพ่อน้องพิมพ์ไปแล้ว ก็ยังขาดอันใดอันหนึงอยู่ก็คือขาดทั้งแม่น้องพิมพ์นี่แหละวันต่อไปวังหนึ่งเอื้อนกันแตกเที่ยวเที่ยวอยู่วังหนึ่งจ้าแม่น้องพิมพ์ค่าเฮ็ดได้อยู่ได้กิน
จ้า
ไว้ถ้ากินข้าวบ่ายว่ามันข้าวเที่ยง
<laughs> ไปงมบักหอยมา
ตอนนี้ก็ หลังงุ้มบักหอยบ่
จ้าไปงมบักหอยมา
บักหอยมีตัวใหญ่
จ้า
โอ้กากกากกากว่าที่ต้มหอยจิ้มแก้วซั่นบ่
<laughs> วางสั่นละจ้า
โอ้คักอยู่ดิต้มหอยดีๆเฮ็ดแจ่วแซ่บๆเนาะ บัดนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สิมาถามว่าน้องพิมพ์เนี่ยเว้าเลขตัวใดแน่ก่อนที่ ถามเรื่อง แม่น้องพิมพ์ฝันอีหยังหั่นล่ะก็สิมา ย้ำให้ FC ฟังจักหน่อยว่า น้องพิมพ์ว่าจังไดในส่วนตัวเลขนะแม่นเขียนไปนี่ถือว่าพ่อน้องพิมพ์บ่มั่นใจว่า เพิ่นบอกถือตัวว่าจังซี่นะ
เพราะหนูก็จำบ่ค่อยได้ไปแต่จำได้ว่ามี95 95กับสิแม่นจ้ะ659ล่ะ
มี 659
95กับ 56ล่ะ
56คือ57
ประมาณนี้หนูก็จำบ่ได้เพราะว่ามื้อนั้น
56 57เอาเติมให้น้ำแน่เด้อซั่นน่ะกันว่างซั่น
ก็มันก็อยู่ในนี้ไง
มันก็อยู่ในนี่ก็
จ้ะ
มันเป็นอันเดียวกัน56 57ที่จริงเลข3ตัวก็บอกคือ659แม่นบ่
จ้ะจ้ะแม่นจ้ะ
แต่เลข2ตัวบอก
สองตัวเพิ่นก็บอก65กับ59
โอ้
จ้ะกลับไปอยู่นี่ล่ะเลขของคนน้องพิมพ์จ้ะแม่นแม่นค่ะ
65กับ 59กับ 57 นี่เนาะ เอาก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่า พอน้องพิมพ์ก็จำได้อยู่เนาะบัดนี้ ประเด็นสำคัญบัดนี้มาเอาผู้ฝันแม่นเด้บัดนี้ ผู้ฝันแม่นฝัน เข้าตลอดจังสีนะงวดวังหนึงเป็นจังไดความฝันงวดวังหนึงได้มีผู้ถือได้โชคได้ชัยนำบ่
ผู้ตีในคอมเมนต์เพิ่นก็ตีถืออยู่แล้วจ้ะถ้าแม่น้องพิมพ์ ตีบ่ถือ
โอ้ผู้เพิ่นตีเบียนกันให้ว่าตีฝันเฮาเขาเจ้าก็ได้โชคนำเสย
จ้ะเพิ่นก็บอกว่าแม่น้องพิมพ์38แหมเป็นหยังคือบ่ตีหัวน่ะก็0เป็นหยังคือบ่ตีใส่038เพิ่นว่ามันก็ <laughs> หนูก็
โอ้ ถือฮอด3ตัวลางคน
สิแม่นจ้ะ
น่ะเห็นบ่เอา วังหนึงนี่ผมกับบ่ได้มาทายค่าผ่าตัดใส่ติ่งอักเสบยาลุงแรง ให้ว่าไปหาหมอหมอบอกว่าใส่ติ่งใกล้สิแตกแล้วตอนนี้ใส่ติ่งบวมถึง80เดซิเบลว่าซั่น
อืม <laughs>
กันเหลืออีก2โอเวอร์ผ้าซีสโตรกสิแตกว่าซั่น
เกียบบ่ทัน
เหยียบบ่ทันตัวนี้
เกียบบ่ท่าน
พอดี
เออ เออเกียบแตก อ่ะบัดนี้ก็สิมาว่าฝันงวดนี้ละ จับจ่อเข้ามาก็คืองวดวันที่1เมษายน2565ฝันจักเที่ยแล้วตั้งแต่ต่องวดมาจนฮอดมื้อนี้
ไปนอนเฮียนใหม่นี่ฝันดีจ้ะ
แน่เฮียนใหม่จังได
นี่จ้ะเฮียนเฮ็ดใหม่
โอ้หมายถึงว่าหลังใหม่นี่เนาะ
จ้ะแม่นแม่นค่ะจำความฝันได้แบบ
โอ้ตอนนี้ก็
เป็นถ้อยเป็นคำเลยล่ะ
บ่โอ้ให้ว่าเฮ็ดแล้วโดนบ่ได้แล้วเฮียน
จ้ะ ก็ได้ประมาณจัก สิแปดครึ่งเดือนละมั้งจ้ะได้จ้ะ
บ่ ให้ว่างวดก่อนเลขงวดก่อนนี่ท่านได้นอนเฮียนหลังนี้ไป
ก็ งวดก่อนก็บ่ได้ขึ้นจ้ะบ่ได้เป็นหลังขึ้นแต่ว่าหั้งไปนอนคืนฝนตกพากันปูสาดนอนกับพ่อหลวงพิมพ์ที่ว่าพ่อหลวงพิมพ์มาซับหัวนอนอยู่จ้ะ
โอ้ โอ้โอ้นั่น
ที่มาซับหัวน่ะ
ครับผมครับ
รอบแต่บ่ได้เฮ็ดพื้น
อืม
อันนี้เฮ็ดพื้นแล้ว
บ้านนี้แล้วทั่วรั่วดีแล้วมีบ้านเลขที่ไปเฮียนเพิ่นให้บ้านเลขที่บ้านเลขหยังบ่
จ้ะ บ้านเลขที่
มีแต่แม่บายสีมาครับมื้อนั้น
ไอ้ เนียน
ย่าบายสีเพิ่นมาเทียม
เพิ่นวางไหน
เพิ่นเขียนให้เก้า เก้า
92 924
924กับ91
โอ
924กับ 91
้ หมายถึงเพิ่นมาขึ้นเฮียนให้นี่เนาะ
แม่นจ้ะตรงกับวันเกิดน้องพิมพ์
เพิ่น โอ้เพิ่น
วันเกิดน้องพิมพ์มาละมื้อน่ะเพิ่นมาวันที่18
เพิ่นเขียนให้924
แม่นจ้ะ
ครับหยังก็ครับ28บ่
บ่จ้ะอันนี้อัน91อันนี้คือวันที่18เพิ่นมา
ครับ โอ้กับ91
งานวันเกิดน้องพิมพ์
โอ้ กับพอดีมาท่วมเป็นพิธีขึ้นบ้านพอดี
จ้ะแม่นค่ะ
เนาะแต่บ้านเลขที่บ้านก็ยังบ่ได้ดอกบ้านเลขที่เฮียนนี่
จ้ะ จ้ะ
ยังบ่ได้ก็คือได้ตั้งแต่เลขแม่บายสีเพิ่นมาทำพิธีขึ้นเฮียนให้นี่เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
ก็คือ924กับ91
จ้ะ
บ้านนี้หลังจากขึ้นไปนอนทั้งเฮียนแล้วฝันโลดบ่บัดนี้เฮ้ยจังไดเฮ้ยถ่าหลับอยู่ซั่งกัน
รับก่อนจ้ะ
โอ้หลับกันเออคืออยู่ซั่น
แม่น <laughs> ฝันว่าปู่ชีปะขาวเลยมาถาม
บ่าวกุ้ม
บ่
จ้ะ
ผู้ชีพขาวที่เพิ่น ปกปักรักษาอยู่แถวนี้เนาะ
จ้ะปู่ข้างล่างอ่ะจ้ะ
โอ้ที่อยู่หม่องโพ้นนั่นบ่
จ้ะแม่นจ้ะ
เพิ่นมาว่าจังไดก่อน
เพิ่นมาถามวันเกิดน้องพิมพ์ เพิ่นว่าวันเกิดน้องพิมพ์วันที่เท่าใด
อืม
หนูก็เลยบอกว่าวันที่18มันเราก็เลยถามว่าวันที่19นี่ของผู้ใดแล้วก็ฝันว่าหนูจำบ่ได้
อืม
บัดนี้วันที่20น่ะปู่เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นเองว่าวันที่20น่ะของปู่เด้อปู่บอกนะ
อื
วันที่ 20น่ะ
ม
ของปู่ชีปะขาว
ได้ยินคักๆเลยล่ะติ
ได้ยินจ้ะ
วันที่20นี่ของปู่เด้อ
จ้ะ ฝันเกี่ยวกับปู่น่ะสองคืนเรียงกันคืนที่สองแต่ว่าฝันสั่นๆฝันเรามาเอิ่นหนูก็จ้าออกเป็นเสียงเลยนี่ล่ะจ้าว่าซั่นปู่ชีปะขาวมาหาออกเป็นเสียงคักๆเลยล่ะแล้วก็สะดุ้งขึ้นป๊าดปู่ถามตัวนี้เจ็บขนหัวลุก
อืม
คืนที่สองมาแล้วก็มาถามเกี่ยวอายุน้องพิมพ์
อืม อืม
วันเกิดวันที่เท่าใด
อืม
18 19เจ้าของไผจำบ่ได้แต่วันที่20เพิ่นก็เลยว่าของปู่เด้อวันที่20เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อันนี้ก็ฝันสั่นๆแต่ว่าก็สองเที่ยที่ฝันเห็นปู่
วันที่18วันเกิดไผ
จ้ะ
ก็เลยตอบว่าของน้องพิมพ์
แม่นจ้ะ
แล้ววันนี้ แล้วถามว่า19วันเกิดไผคือกันบ่
แม่นหนูก็ว่าหนูจำบ่ได้เจ้าของไผเพราะว่าของแม่น้องพิมก็บ่แม่น19
โอ
ของแม่น้องพิมเป็น15น้องพิม18 แต่เพิ่น
้ หลังจากนั้นปู่ก็เลยมาวันที่20เป็นของปู่เด้อสบ
แม่นจ้ะ
วันที่20ปะที อันนี้ที่ตีเป็นเลขบ่ฮึ ตีเป็นเลขบ่ฮึเพิ่นให้เลขบ่ฮึจังไหน
อันนี้ก็ คันให้หนูตีเลขเป็นเลข3ตัวนี้หนูสิตีเป็น209เพราะว่าปู่
902 209เนาะ
จ้ะแม่น
มีฝันอีกบ่บัดนี้หลังจากหันมา
ฝันจ้ะมื้อวานก็ฝันมื้อคืนก็ฝัน
คือฝันดูแถวหน้าบ้านนี่เนาะ
ฝันเห็นคนตาย
ฮะ
ฝันเห็นคนตาย
มันขึ้นก่อนบ่คือขึ้นมันขึ้นนี่
มื้อคืนก็ฝันจ้ะฝันเห็นอ้ายผู้เพิ่นเสียไปโดนแล้วฝันเห็นเลา
ล้วนแล้วก็เกี่ยวกับคนตายเอามือก่อนสิมาเอามือขึ้นมันหลายฝันเนาะข่อยก็สิแยกแยกข่อยสับสน
แม่นจ้ะ ไอ้คืนก่อนหนูฝันเห็นย่าท่อนย่าผู้เลาขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมจ้ะ
ครับผม
ฝันว่าเลาตาย
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กลางบ้าน
แม่นค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่
มี
ฝันว่าเราตาย
แม่นจ้ะฝันว่าเลาตายบัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งไปเอาแขวปลอมเลาออกมา แล้วเอามาใส่มืออัว แขวปลอมเลาน่ะ คู่หนึ่ง
ครับ
เอามาให้ไว้ใส่ว่าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม เอ้า บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าเดี๋ยวงานศพแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องงัวควายตายหลายๆเพิ่นบอกอูน่ะ เพิ่นก็พาย่างเลาะไปเด้ผู้ชายผู้นั้นพาไปเบิ่งหลังจากเอาแขวปลอมย่าเลามาให้แล้ว แต่ว่าก็เลยให้พ่อน้องพิมไปถามว่าย่าเลาอายุจักปีก็เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่
17
บ้านเลขที่17
17หรือ71 17จ้ะ
17นะ
71นี่แหละ
เพิ่นอายุเท่าไหร่เนาะ
76ครับ
76
ถามมาหมาดๆมาขึ้น
76หรือ70หรือ76
อายุเพิ่น76เนาะ
จ้ะ
โอ้ชัดเจนชัดเจนรอบคอบดีมาก ผู้ฝันกับผู้ ไปถามเนี่ยโอ้ทำงานสอดคล้องกันได้ดี รอบคอบดีมาก
<laughs>
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เพราะว่าฝันแล้วก็จะให้ไปถามหนูก็ฝันเห็นผู้อ้ายเพิ่นตายอีกก็จะให้พ่อหนูพี่ไปถามฝันเห็นแต่คนตายแหม
คือเมื่อคืนนี่ฝันหยังบัดนี้มื้อล่าสุด
ฝันเห็นอ้ายไส้อ้ายฮักน่ะจ้ะเพิ่นตายเพิ่นมาเล่นนำเพิ่น มาเล่นเพิ่นมามองพาลูกพาเมียเพิ่นมาหาล่ะในความฝันน่ะ มาเล่นนำพวกหนูเล่นคือจังเราบ่ได้คือจังเราบ่ตายล่ะในความฝันน่ะแต่เราตายเป็นได้2 ปี 3 ปีแล้วนะ
อันขึ้นสุดท้ายสิตีไว้เนี่ยสิไว้แนวใดนี่แต่ว่าจังไดมันสิก็สิคงศูนย์อยู่นี่นี่เนาะเปลี่ยนจังซี่เนาะ
ศูนย์คันให้หนูมักเด้ ผู้ชายนี่ก็สิบ่ แม่หญิง045บ่4050บ่
เอาสิเราอายุเท่าไหร่ผู้ตาย
<laughs> หนูจำบ่ได้อ้าย
บ่
จ้ะ แต่ว่าเลขหนูว่าคิดว่ามาศูนย์
ฝันว่าย่าตายนี่มันสิมีบ่40ผู้หญิง4
นี่ล่ะ 40
ฮะ
เอ
ผู้ชายพร้อมแล้วตาย
ย่าวะเล่า
อย่า
จ้ะ
เฒ่าปานใดละอายุเท่าใดก่อน
ก็ 76ปีนี่ล่ะแต่ว่าฝันว่า
ก็ 76 นี่จ้ะ
76 ปี
ผู้หญิงตาย
จ้ะ
คือบ่ตีเป็น9สัก90ซะบ่ฮึจังได๋
ผู้หญิงนี่แหละ
ผู้หญิงอยู่แต่ว่าเราเฒ่าเลยเด้70กว่าปีนี่ถือว่าเฒ่าดิ
กันให้เพิ่นเนี่ย 40
น้ำเก่าได้ไป
อืมกันน่ะ
บ่
อืม
เอาก็ลองเบิ่งก็แล้วแต่ผู้ใดสิใช้ดุลพินิจจังได
940 บ่ แต่มาละ40
เอาผู้ใดสิใช้ดุลพินิจจังไดก็พิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าในส่วนตัวแม่น้องพรีมนี่นะครับ
อันนี้
ก็ คิดว่าสิมีศูนย์ละวันต่อไปFC
ค่ะ
มีความคิดเห็นจังได
จักสิว่าศูนย์หยังล่ะ
ก็ว่ากันไปเนาะ
เพราะว่าฝันมาฝันย้ำอีกแหม
ก่อนสิซื้อนี่ก็คิดว่าติดศูนย์ละวันต่อไปแต่ว่าบัดเลขออกแล้วสิกลายเป็นศูนย์สิกลายเป็นโมโหแต่ละเลขบ่ถูก เนาะ อ่ะก็สรุปว่า ผู้ใดมักนำบ่ศูนย์ก็ได้คันบ่มักก็แปลความฝันเอาเองตีนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันกันไป ว่าน่าสิเป็นตัวใดจังท่านจังซี่ก็ว่ากันไปครับ ทั้งช่องก็ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีให้จังซี่ตัวเลขขออนุญาตแม่น้องพิมพ์ถือให้จักบาทนะครับนี่เนาะ
บ่งอมบ่
ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นจังซี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกัน
อย่าลืมนะ
ขอโทษขออภัยทั้งเทียกับเว้าเรียนเว้าหัวบ่ให้มันเครียดนะครับพ่อพี่น้องครับเว้าเรียนเว้าหัวกันกับแม่น้องพิมพ์นำนี่ครับ
หมูหยอง
ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ดึงเข้าไป
ความฝันมันก็ตีออกมาได้กะ209 40 50จังซี่ล่ะครับผู้ใดมีความเห็นต่างหลายก็นี่ก็พิจารณากันไป นะครับในส่วนของ บ้านเลขที่ นะครับของคนที่ฝันว่าตายนี่ก็คือยาเนี่ยแหละที่เพิ่นเอิ้นยานี่ก็คือ17อายุเล่า76ปี นะครับ ส่วน
เอาวะนั่น
มือขึ้นบ้าน นะครับมือขึ้นบ้านแม่น้องพิมพ์นี่ก็คือ ยาเพิ่นพามาขึ้นบ้านขึ้นนั่นขึ้นนี่เพิ่นก็ ฝากตัวเลขไว้นำนะครับเพิ่นก็ให้โชคให้ชัยไว้หรือจังใดกับพิจารณาเบิ่ง ก็ได้924กับ91นั่นต่อไป เว้าหลายมันใหญ่ห้างเว้าหลายมันหลายโตครับไว้พี่น้องก็เอาซ้ำนี่ละสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับทั้งช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับความฝันผู้ใดฝันได้สุขูสุขคนทุกคนมีสิทธิ์ฝันครับ เพราะฉะนั้นความฝันผู้ใดตีถือก็ถือว่าได้โชคได้ชัยแต่ผู้ใดตีผิดก็ ก็ถือว่า พลาดโอกาสนั้นไปเนาะ
ครับผม
ผู้ใดก็มี ฝันทุกคนนั่นละแล้วแต่ว่าผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่น ฉะนั้นแล้วสาเหตุที่ตามแม่น้องพิมพ์นี่ก็คือเพิ่นเป็นผู้ที่เคยฝันแม่น เพิ่นเป็นผู้ที่เคยฝันและถือได้โชคได้ชัยกับเลขกับเบอร์ตลอด ก็เลยมาตามความฝันฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ฉะนั้นแล้ว FC เห็น ควรเป็นตัวใด นะครับ เห็นต่างเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแบ่งปันแนวทางซึ่งกันและกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิ จบการนำเสนอจังซี่ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแม่น้องพิมพ์สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นความฝันของแม่น้องพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะของแม่น้องพิมพ์พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแม่น้องพิมพ์ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องกะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ